อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา
กลับมาอยู่กันในช่วงกินฟินิตี้นะคะและช่วงนี้
ใช่ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นดิฉันขอมีกิจกรรมดีๆจากธนาคารกสิกรไทยใช่แล้วนะคะ
ทำไมคะ โอ้ ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่ากลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งกับเทศกาลที่ทุกคนรอคอยค่ะ ธนาคารกสิกรไทยภูมิใจเสนอ เทศกาลเบิกบานใจตอน K-Bank แก๊งสามช่าคาราบาวนะคะ โดยเทศกาลอภิมหาโชว์เพื่อมวลมหาชน พบการประชันครั้งยิ่งใหญ่กับความฮาของแก๊งสามช่าแล้วก็ความมันของวงคาราบาวในคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มจนล้นเวทีค่ะ พร้อมกับเพลงใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนด้วยนะคะ เริ่มต้นมหากาพย์คอนเสิร์ตสุดอลังการ 50 จังหวัดทั่วไทยตั้งแต่ 30 มกราคมถึง 26 มิถุนายนนี้นะคะติดต่อรับบัตรได้เลยที่ธนาคารกสิกรไทยเฉพาะสาขาที่ร่วมรายการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกรายการค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/แก๊ง3ช่าคาราบาวจ้า
ค่ะเอาล่ะพาไปกินดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกไว้ค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวจะเป็นเส้นสปาเกตตี้เพราะว่าคุณผลิตกับคุณนัทไม่เคยธรรมดาอยู่แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กินฟินิตี้วันนี้ขอแนะนำอีกหนึ่งร้านอาหารที่มีเมนูสุดสร้างสรรค์ไว้บริการคุณลูกค้า จะพิเศษยังไงไปชมกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่เมย์นะครับเจ้าของร้านพันเส้นครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่เม
พี่เมย์สวัสดีครับว้า
ครับสวัสดีครับ
ย์
ว
สำหรับที่มาของชื่อพันเส้นค่ะมาได้ยังไงมาจากไหนไปหาพจนานุกรมมาจากไหนคะพี่
จริงจริงๆชื่อจะยาวกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ครับ จริงๆชื่อยาวกว่านี้ตอนแรกเลยเนี่ยที่เราคิดกันคืออรหันต์พันเส้นเขาบอกว่ามันยาวเกินไป
ชื่ออะไรฮะ
อืม
เราก็เลยตัดจริงๆแล้วเราอยากสื่อว่าเป็นเหมือนกึ่งๆเหมือนอรหันต์พันมืออย่างเงี้ยอรหันต์
ครับ
ค่ะ
พันเส้นก็คือเรามีเส้นให้เลือกเยอะ
โอ
อืม้
สิ่งใดอันเลอค่าที่อยู่วางอยู่ตรงหน้าของพวกเรา
เรียกว่าชื่อเมนูอะไรครับ
เมนูนี้ชื่อว่าสปาเกตตี้แห้งหมูกรอบคือจริงๆคอนเซปต์หลักๆของร้านเราเนี่ยเรามีทั้งเส้นไทยและเส้นนอกให้ลูกค้าเลือกสปาเกตตี้ก็จะเป็นหนึ่งในเส้นนอกคือหน้าตามันอาจจะดูเหมือนฟิวชั่นแต่จริงๆรสชาติไม่ฟิวชั่นเลยนะ
อือฮึ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเราเอาแค่เส้นมาอย่างเดียวเองที่เหลือเนี่ย ingredient ทุกอย่างเนี่ยหรือส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเป็นของไทยล้วน
ของไทยเนาะมันมีอะไรบ้างครับพี่
ยังไงบ้างพี่เมย์ค่ะเพราะ
ครับ
เมย์ครับ
ว่าข้างในดูอัดแน่นมาก
ครับจริงๆแล้วตัวเส้นเลยเนี่ยความพิเศษของมันเนี่ยคือเส้นเนี่ยเราใช้เส้นสปาเกตตี้ที่ไม่ได้เป็นเส้นหนาและอ้วนจนเกินไป
อือฮึ
อันที่สองคือตัวน้ำราดตัวนี้สำคัญมากปกติน้ำก๋วยเตี๋ยวไทยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเอาซีอิ๊วเอา
ครับ
อ่า
อือฮึ
น้ำตาลมาคลุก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 แต่จริงๆ
ราดๆเพื่อให้เกิดความหวานเข้ม
ใช่แต่
อือฮึ
ข้น
พอมันเป็นเส้นสปาเกตตี้ปุ๊บเนี่ยเนื้อแป้งมันเยอะเราจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับอาหารไทยเราก็เลยทำเป็นตัวน้ำหมูตุ๋นเข้มข้นมาเป็นตัวราด
อือฮึ อืม อืม
แล้วก็นอกจากตัวน้ำหมูตุ๋นเข้มข้นแล้วเนี่ยพี่เมย์ก็จะผัดเขาเรียก ไชโป๊ผัดปรุงรส
อ๋อ
นี่ตรง
อันข้างหน้านี่ใช่ไหมคะ
ไชโป๊ผัดปรุงรสคือตัวดำๆเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเปรี้ยว
บริเวณนี้
มันจะเป็นหวานกับเค็ม
ครับ
แล้วก็มีกระเทียมเจียวกรอบปรุงรสอีก
โอ้โห
ที่จะเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะตัวเพิ่มรสชาติให้กับเส้นสมมุติเวลาเราคีบเส้นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ความเหนียวของตัว
น้ำหมูตุ๋นน้ำซุป
น้ำหมูตุ๋นเข้มข้นเนี่ยมันจะเป็นตัวเกาะให้พวกเครื่องเนี่ยไปเกาะอีกต้น
พี่เมย์ขออนุญาตชิมเลยแล้วกัน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เราคงคิดว่าเราคงจะไม่ทดลองเพราะเราคิดว่าเราจะเริ่มเลย
เริ่มเลยครับอ่ะได้คุณนักตัดก่อน
จริงๆแล้วความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งคือตัวหมูกรอบเนี่ยปกติเวลาเราเสิร์ฟลูกค้าสั่งหมูกรอบเนี่ยลูกค้าจะได้ทานหมูกรอบที่ร้อนทุกจานนะ
ต้องหมูกรอบ
ครับอ๋อทำ
มันจะค่อนข้างร้อนเพราะว่าเราจะ
วอร์มมันตลอด
warm มาตลอดมันกรอบนอกนุ่มในแล้วเวลาเราสั่งหมูกรอบเนี่ยจะเป็นเหมือนมีกระเทียมเจียวกรอบปรุงรสมาโรยหน้าหมูกรอบอีกเพราะฉะนั้นหมูมันก็จะมีรสของหมูแหละความกรอบแล้วจิ้มซีอิ๊วหวานแล้วเราจะเพิ่มความเค็มไปกับไอตัวกระเทียมเจียว
อืม อันนี้มันก็เป็นอะไรที่มันแปลกนะไม่เคยทานที่ไหนแล้ว มันออกมาดีอะตอนแรกน่าจะไม่เข้ากันแต่ ด้วยความที่เขาใส่ใจในรสชาติของตัวเมนูเนี้ยครับทั้งไอ้หัวไชโป๊ที่เขาเอาไปผัด ไปปรุงรสใช่ไหมครับกับหอมเจียวอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับไอ้น้ำซอสเข้มข้นที่พี่เขาเล่าให้ฟังอะครับมัน แบบมันรวมกันแล้วมันอร่อยอะครับ
หมูกรอบอันนี้เด็ดมากคือถ้าใครไม่มาทานนะจะพลาดสุดๆแล้วถ้าคุณทานตอนร้อนๆนะคะมันจะนุ่มไม่แข็งกรอบแล้วก็รู้สึกจูซี่ในปากค่ะคุณเคยทานไหมอะไรที่มันแบบไม่ใช่รสชาติเดิมๆมันเป็นรสชาติแบบใหม่ๆที่มีคนคนหนึ่งแบบรังสรรค์เมนูให้คุณแล้วได้ทานอ่ะพอทานเข้าไปมันเป็นรสชาติที่คาดเดาไม่ได้แต่พอทานแล้วฟินเฟอร์ค่ะ
อร่อยจริงๆครับแนะนำให้มาทานกันนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยครับที่ให้เราได้มาชิมเมนูสุดอร่อยอันนี้นะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่เมย์ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ับ
ครับขอบคุณครับ
ะ คราวหน้านะคะเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารที่ไหนนะคะการันตีโดยกลิ่นฟินิตี้ค่ะแต่วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เจอกันครับสวัสดีครับ
น่ากินอ่ะ
ใช่
หมูกรอบนุ่ม
<laughs> อร่อยเออ
ไม่แข็ง กรอบดีพัน่เส้นที่ซอยอารีนะคะไปกันได้นะคะ
ใช ค่ะ อืม
เมื่อกี้ตอนช่วงหัวคุณซานีพูดถึง
หัวไหนคะ
ซาวอเบลใช่ไหมคะหัว
ออซาวอาเบา
สบาวส
รายการ
ค่ะ
บาว
ซาวเบลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้ค่ะ Chicaholic ของเรานะคะก็มาเอาใจค่ะคนที่ชอบฟังซาวเบลนะคะเรามีซาวเบลค่ะที่เขาเรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่ไม่ธรรมดาสามารถสลักชื่อได้แล้วก็เลือกเคสได้ด้วย
ค่ะ
จ้า
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ Chicaholic รออยู่ค่ะ
วันนี้ชิคอโฮริมาเอาใจหนุ่มสาวที่ชื่นชอบการฟังเพลงเป็นชีวิตจิตใจ กับ gadget หูฟังสุด cool ที่มีระดับเสียงสมจริง ทนทานที่สำคัญเปลี่ยนลวดลายที่หูฟังได้ จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าใครกำลังมองหาหูฟังดีๆสักตัวหนึ่งไว้ฟังเพลงที่คุณชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะตอนที่อยู่บนรถไฟฟ้าระหว่างนั่งเล่นอยู่ในที่ทำงาน แนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ หูฟัง VMODA XS นะครับเป็นหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดสวมใส่สบายแล้วก็ทนทานครับ สำหรับจุดเด่นจากเจ้าแกดเจิตตัวนี้นะครับก็คือความทนทานนะครับ วัสดุที่เขาใช้ทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น military grade หรือเกรดระดับทหารเลยนะครับ อาจจะเคยเห็นหูฟังที่รูปลักษณ์หน้าตาสวยงามนะครับมูลค่าหลักหมื่นบาท แต่ทำด้วยพลาสติก เพราะฉะนั้นเมื่อใช้งานไปนานๆก็อาจที่จะแตกหักได้ง่าย แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้แล้วไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยครับ ตัวนี้จะบิดงอยังไงก็สามารถทำได้ เพราะว่าเขาใช้วัสดุที่ดีเยี่ยมเท่านั้นจริงๆ แล้วก็นอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่ามีคุณภาพเสียงที่เรียกได้ว่าครบครันนะครับ แล้วก็ครบทุกย่านความถี่ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อให้ได้ยินเสียงที่เรียกได้ว่าตามที่คนแต่งเพลงนั้นเขาตั้งใจที่จะให้คนได้ยิน แล้วนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ เป็นหูฟังเรียกได้ว่ายี่ห้อเดียวในโลกนะครับ ที่สามารถที่จะสลักลายอย่างที่เราต้องการเข้าไปที่ตัวชิลด้านข้างได้เลยครับ เพราะนั้นไม่ว่าคุณเอาไปใช้เองและต้องการหูฟังที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ หรือว่าคุณต้องการที่จะซื้อให้กับแฟนของคุณ เพื่อนของคุณ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นลายเฉพาะที่มีลายเดียวในโลกนี้ให้กับเขานั่นเองครับ แกดเจิตชิ้นนี้นะครับเหมาะกับสาวๆที่ชื่นชอบการฟังเพลง แล้วก็มีความ trendy ในตัวนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวนั่นเองครับเพราะว่านอกจากที่รูปลักษณ์ที่ออกแบบมาค่อนข้างจะสวยงาม แล้วก็มีความทนทานแล้วนะครับ จุดสำคัญอีกอย่างนึงก็คือคุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมครับ ซึ่งการันตีมาแล้วด้วยรางวัลจากหลากหลายสถาบันระดับโลกนะครับ
เป็นยังไงล่ะคะ Chicaholic ที่เอามาฝากเก๋ไก่ไหมล่ะ
อืม อืมบางทีไอ้พวก
ดี
อืม
gadget แบบนี้นะคะกลายเป็นแฟชั่นได้ด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่
ถูก
อยู่ใส่ที่หูวางที่คอแต่งตัวแบบอุ๊ย
อืม
ให้เข้ากับหูฟังไป
ดูเก๋ๆโอ้ดู
ใช
อีกนะ
เก๋ๆนะ
่ดี
คะ
คะ
ไปอีกนะสลักชื่อได้ด้วยชอบตรงนี้อ่
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะติดตามพวกเรา3คนได้นอกจากจะในทีวีทางช่อง1
ะอืม
workpoint แล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ใน Facebook นะคะก็ติดตามสวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV เข้าไปพิมพ์ได้เลยนะคะขึ้นมามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมีของรางวัลมากมายด้วยเมื่อวานก็มีคำถามชิง
อืม
ใช่
สร้อยหินไป
ใช่แต่
อุ๊ย
ใครโชคดีก็ได้ไป
พูดถึงแล้วใครดูไม่ทันนะไปดูใน YouTube ก็ได้เน
ได
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้
้
าะ
เขาอัพกันด่วนรวดเร็วมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เลยนะคะก็อย่าลืมค่ะติดตามเรา3คนได้นะคะวันนี้เราลาไปก่อนค่ะ
อืม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ